อยากมีความรักที่สมหวังแบบ ไม่ได้ฟลุกนะคะ ให้ทำแบบนี้ ข้อ 1 ไม่ต้องไปดูดวง คุณรู้ไหม หมอดูคู่กับหมอเดา คุณจะรู้ได้ยังไงว่าเขารู้อนาคตคุณใช่ไหมคะ อย่างเช่น คุณแบบ เพิ่งอกหักกับแฟน แล้วคุณก็ไปหาหมอดู โอ๊ยหมอดูทำยังไงคะ แฟนหนูจะกลับมา เขาก็พูดว่าโอ๊ยหนูอาภัพรัก หนูไม่มีดวงในความรักหรอก เป็นคนที่อับโชคด้านความรัก แล้วหนูก็เชื่อ แล้วหนูก็คิดอยู่แบบนั้น ความคิดความเชื่อของเราทำให้เราไม่ประสบความสำเร็จในความรักจ้า ดังนั้นไม่ต้องไปหาหมอดู หมอดูอยู่ที่ตัวเราเนี่ย คุณทำนายชีวิตคุณว่า ฉันจะมีความรักที่มีความสุขให้ได้ ฉันจะมีคู่ชีวิตที่ดีให้ได้ คู่ชีวิตของฉันจะต้องเป็นคนที่รักฉัน คุณพูดคุณเชื่อแบบนั้น คุณจะได้แบบนั้นอย่างแน่นอน แต่ถ้าเกิดว่าคุณเชื่อหมอดู คุณก็จะได้แบบที่หมอดูเขาพูดนะคะ ดังนั้นแล้วไม่ต้องไปดูหมอดู หมอดูที่แม่นที่สุดก็คือตัวเราเองจ้ะ ข้อ 2 อย่าไปอิจฉาคนที่เขา มีความรักที่ดีนะคะ การที่เราไปอิจฉาเขาแบบ มีผัวรวย ได้ไปเที่ยวต่างประเทศ คุณอิจฉา คุณเบ้ปาก คุณรู้ไหม คุณกำลังบอกโลกใบนี้ว่า คุณไม่ต้องการแบบนั้น เพราะคุณไปอิจฉาเขา อย่าไปอิจฉา เมื่อเราอิจฉา เราจะไม่ได้แบบนั้นนะคะ ดังนั้นจงยินดีนะคะ ที่เขามีสามีรวย อุ้ยดีจังเลยอ่ะ อุ้ยอยากได้แบบนี้จังเลย วันหนึ่งฉันจะได้อย่างแน่นอน ชื่นชมยินดีกับเขา การที่เราชื่นชมยินดีกับเขา วันหนึ่งคุณจะได้แบบเขาค่ะ ข้อ 3 อย่าไปเชื่อคนอื่นนะคะ ก็เหมือนกับที่คุณนุชพูดแหละ อย่าไปเชื่อหมอดู หรือว่าอย่าไปเชื่อเพื่อนคนรอบข้างว่า เฮ้ยเธอ ไอ้ผู้ชายคนนี้เธอคบแล้วอ่ะมันไม่รอดหรอก ทั้งๆที่เขาก็ไม่รู้หรอกว่าคุณคบกับผู้ชายคนนี้มันเป็นยังไง เขาแบบ ไม่อยากให้คุณสมหวังใช่ไหมคะ เพื่อนบางคนเนี่ยเห็นเพื่อนมีความสุขไม่ได้นะ ชอบแบบขัดขวาง อย่างเช่นเขาเป็นโสด เขาเห็นคุณมีแฟนแบบ เธอไปคบไอ้ผู้ชายคนนั้น ฉันได้ยินข่าวว่ามันน่ะไปกับผู้หญิงคนนี้ แล้วคุณก็ไปเชื่อเพื่อน คุณก็ไปเลิกกับผู้ชายคนนั้น ซึ่งคุณเสียคนดีๆไป เพราะเชื่อคนอื่น ดังนั้น ผู้ชายจะดีหรือเลว คุณต้องเชื่อที่ตัวเอง เพราะว่าคุณอยู่กับผู้ชายคนนั้นไม่ใช่เพื่อนของคุณ ข้อ 4 นะคะ ดูแลตัวเองให้ดี ให้คู่ควรกับความรักดีๆ ถ้าเกิดว่าคุณยังเป็นแบบนี้อยู่ คุณยัง ย่ำอยู่กับที่อยู่นะคะ กินอาหารดึกๆดื่นๆ ไม่ออกกำลังกายเลย กินอาหารที่ไม่มีประโยชน์นะคะ นอนน้อยมากๆ สูบบุหรี่ ดื่มแอลกอฮอล์ ไม่ดูแลตัวเองเลย แล้วคุณจะเจอความรักที่ดีได้ยังไงคะ คิดลบนินทาคนนั้นคนนี้ ไม่มีทาง ดังนั้นเราต้องเป็นคนคนนั้นก่อนนะคะ อย่างเช่นออกกำลังกายไปฟิตเนส กินอาหารที่ดีมีประโยชน์นะคะ แล้วก็ฟังพอดคาสต์ดีๆ มีพลังบวก คบเพื่อนดีๆ ออกกำลังกาย นอนหลับพักผ่อนเพียงพอ เมื่อเราดูแลตัวเองดี คุณเป็นคนคนนั้นแล้ว คุณจะดึงดูดผู้ชายที่ใช่ค่ะ และการที่เราดูแลตัวเองมันมีเคล็ดลับนะคะ ซึ่งเคล็ดลับที่คุณนุชใช้ประจำในการดูแลตัวเองก็คือ oil ค่ะทุกคน ผิวเราดี เราก็จะดูเด็กด้วยใช่ไหมคะ oil ที่คุณนุชใช้คือ oil ของ Nest เป็น oil กลิ่น floral ที่ดูแลผิวคุณนุชให้ออร่าอย่างนี้ค่ะทุกคน เขาเนื้อ oil แบบใสนะคะ ไม่ทำให้ผิวของสาวๆมันอย่างแน่นอนค่ะ เนื้อ oil จะซึมเข้าผิวดีมากทุกคน ทาแขนทาขาคือแบบกลิ่นหอมด้วยผิวคุณจะมีออร่าด้วยค่ะ ไม่ใช่แบบขาวเหมือนกระดาษนะคะ ขาวแบบคนสุขภาพดีมีออร่าผิวใสผิวเปล่งประกายอะไรแบบนี้ และที่สำคัญตัวหอมด้วย ใครอยู่ใกล้คุณเนี่ย เขาจะอยากอยู่ใกล้ เขาจะรู้สึกสดชื่นที่ได้อยู่ใกล้คุณ และนี่แหละคือเคล็ดลับที่ทำให้คุณมีความรักที่สมหวังแบบไม่ต้องฟลุกค่ะ